ดูช่อง ห้า กดเลข ห้า กันนะครับ
ททบห้า นำคุณค่า สู่สังคมไทย
ดูช่อง ห้า กดเลข ห้า กันนะครับ
อีซูซุดีแมคซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเจอกับสุกัสเหมือนเดิมนะคะกับรายการโลกยานยนต์ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ทางช่องห้าอย่าลืมนะคะช่องห้ากดเลขห้าค่ะแน่นอนว่าคุณผู้ชมวันนี้สุกัสยังพาคุณผู้ชมค่ะไปที่งาน Motor Expo นะคะและจะไปที่ไหนบ้างมีบูธไหนมีค่ายรถค่ายไหนมีการอัปเดตกันเอาเป็นว่าอย่ารอช้าไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันอยู่ที่บูธอีซูซุนะคะในงานมหกรรมยานยนต์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับมิสเตอร์ทาเคชิคาซาฮาระรองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดค่ะ ก็อยากจะถามคุณคาซาฮาระนะคะว่าวันนี้อีซูซุนำรถไฮไลท์อะไรมาโชว์บ้างคะ
はい。えっと、まず ディーマックスなんですけれども、 My New アイディーというコンセプトのもと、新しい車を投入しました。
ค่ะเขาก็บอกว่าเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะอีซูซุได้เปิดตัวรถปิกอัพปรับโฉมใหม่คือ Isuzu D-Max ใหม่นะคะก็มีสีโดดเด่นมากเลยก็คือสี Opaque Grey นะคะแล้วก็การปรับลุคใหม่ให้ดูพรีเมียมยิ่งขึ้นได้รับการตอบรับอย่างดียิ่งจากลูกค้าแต่ยังคงความเป็น Isuzu ก็คือสมรรถนะที่สมบูรณ์แบบนะคะแล้วก็ความแข็งแกร่งทนทานไม่เปลี่ยนไปจากเดิมค่ะ
えっとですね、今回は全部でよんじゅうにのプライズを用意してまして、総額でいきますと、えー、いち million バーツ以上となっております。
คุณคาซาร่าบอกว่าอยากจะให้ทุกท่านที่จองรถอีซูซุในงานมหกรรมยานยนต์นะคะได้รับโบนัสพิเศษปลายปีอีซูซุเตรียมทองคำแท้นะคะจำนวนทั้งหมด สี่สิบสอง รางวัลนะคะมูลค่ารวมมากกว่า หนึ่ง ล้านบาทในงานนี้โดยเฉพาะค่ะบูธอีซูซุปีนี้มาในคอนเซปต์นะคะ My New ไอ ดี My New Isuzu D-Max นะคะนำทัพโดยนะคะรถรุ่นใหม่ล่าสุดของเราคือ Pickup Isuzu D-Max นะคะซึ่งมีสีที่โดดเด่นมากคือสี Opaque Grey นะคะหรือว่าเทา Opaque ซึ่งเป็นเทรนด์สีใหม่ของโลกแล้วก็มีการปรับลุคใหม่ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะตามมาด้วย Isuzu Mu X นะคะมีการปรับระบบความปลอดภัยให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นในระบบ เอ ดี เอ เอ เอส และก็ X Series ค่ะแรงทะลุไมล์เร้าใจสไตล์ X นะคะแล้วเรามีรถตกแต่งพิเศษด้วยนะคะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้รถรวมทั้งหมด สิบสี่ คันที่บูธ Isuzu ในงานมหกรรมยานยนต์ค่ะ
はい。えーっとですね、先月、えー、じゅうがつに新しいモデルを投入したんですけれども、もともと評判の良かったその燃費であるとか value for money っていうのもあるんですけれども、やっぱり外観が新しくなったこと、特にこのグレーに対する評判が非常にいいです。
ก็เรามีความยินดีที่จะเรียนเชิญทุกท่านมาชมรถ อีซูซุที่งานมหกรรมยานยนต์นะคะ ที่ Impact เมืองทองธานี อยากให้ท่านสัมผัสรถอีซูซุทุกรุ่นมาทดลองขับนะคะ ได้จนถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ค่ะ เรียนเชิญได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณคุณคาซาร่ามากนะคะ ที่มาให้ความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องบูธอีซูซุขอบคุณมากค่ะ
はい。ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ Great Wall Motor นะครับผม วันนี้เนี่ยที่ Great Wall ก็มีตัวรถยนต์เนี่ยเปิดใหม่ ถือว่าเพียบเลยนะครับผม เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง และนอกเหนือจากนี้สิ่งที่พิเศษที่สุดคือเราจะได้ไปคุยกับ Marketing Director นะครับผม พี่เติ้งครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับพี่เติ้ง Marketing Director ของ Great Wall Motor Thailand นะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับก้องสวัสดีครับ
ครับพี่เติ้งครับ
สวัสดีครับ
พี่เติ้งครับตอนนี้ Great Wall Motor ภายใน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีการออกแบบบูธภายใต้คอนเซ็ปต์อะไรหรือเปล่าล่ะครับ
อ่ามีแน่นอนครับก็ตัวนี้จะเป็นอ่า
อ่ะ
Joy Life with New Energy นะครับ เพราะว่า Company Vision ของเราเนี่ยเพื่อที่จะเป็นในเรื่องของ เอ็กซ์ อี วี Leader
ครับ
นะครับ เราก็เลยใช้คอนเซปต์เนี้ยเข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องของตัว Company Vision ครับ
ครับ
แน่นอนครับ
อ่า
อ่าเรานำรุ่นใหม่นะครับ
อ่า
หรือว่าเป็น World Premiere นะครับ ถึง สอง รุ่นนะครับ มาเปิดตัวในงาน
ครับ
Motor Expo นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอส ซิกซ์ Plug-in Hybrid เอส ยู วี
อ่าครับ
อันนี้ถ้าขับ Pure อี วี อย่างเดียวนะครับ สามารถขับได้ถึง สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตร
อื
นะครับ
ม
ซึ่งก็ถือว่าอาจจะเป็นรถไฟฟ้าได้เลย
อ่าอ่า
นะครับสำหรับตัว Plug-in คันนี้นะครับ
ครับ
อีกอันหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือในเรื่องของตัวแบรนด์ใหม่ล่าสุดนะครับของแบรนด์
ครับ
Great Wall ก็คือแบรนด์ Tank นะครับ หรือว่าที่จีนเรียกถังเคอร์นะครับ
ถังเคอร์
ใช่ เราก็เอารุ่นตัว
<chuckles>
อ่า ห้าร้อย หรือว่าเป็น Full เอส ยู วี เนี่ยเข้ามาโชว์ในงาน ตัวนี้ก็เป็นพิเศษเหมือนกันนะครับ เป็น World Premiere เพราะว่าเป็นรถ อ่า แท้ง ห้าร้อย ระบบไฮบริดเช่นกันนะครับ
อ๋อ
ก็ตัวนี้เป็นตัวแรกของของโลกเลยนะครับ
อ๋อครับ
ครับผม ส่วนที่เปิดตัวล่าสุดนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมาก็จะเป็นในเรื่องของตัว Haval Jolion
โจไลออนตัวนี้เลยด้านหลัง
นะตัว Intelligent เอส
เรา
ยู วี ใช่ อันนี้ก็เป็นระบบไฮบริดเช่นกันนะครับ เป็นรถไฟฟ้านะครับ ก็ตัวนี้นะครับมีพละกำลังนะครับ มาด้วยเครื่อง หนึ่งจุดห้า บวกตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ก็มี power ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรง นะครับ torque ก็อยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับก็ตัวนี้ก็ถือว่าสามารถที่จะตอบโจทย์คนใช้งานในเมืองหรือว่าเป็น กลุ่มวัยรุ่น
ครบคันเลย
นะครับสามารถใช่ใช่ครับแคมเปญสุดพิเศษก็เราจะมี
อาครับ
Great Wall Great Time Deal นะครับอันนี้ก็คือเป็น Special Time ของเรานะครับก็จะมีตัว Premier Deal นะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสี่สิบแปด เดือนนะครับแล้วก็ให้ในเรื่องของตัว ประกันชั้นหนึ่ง นะครับแล้วก็แพ็กเกจ maintenance นะครับแพ็กเกจ service ต่างๆนะครับก็ฝากผู้ชมทางบ้านนะครับ เรียนเชิญนะครับที่บูธ Great Wall Motor นะครับซึ่งเราเนี่ยนำรถ โมเดลใหม่ๆเข้ามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
Oh, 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 oh boy, everyone's on the run. Come along and turn your magic on. Too many times, too many people told that love could never be cold. Our hearts beat like a drum, true love. Now give me some. Can we, can we be? I am you, are me now. I am you and you are me now.
คิดให้เหนือกว่าเพื่อทุกความเป็นคุณ Are you ready to be beyond? All new เอ็ม จี ห้า Beyond พร้อมไหมกับทุกสิ่งที่คุณตามหา เทคโนโลยีที่คุณฝันถึง ใหม่ h a f o เอส ซิกซ์ เปิดโลกใหม่ให้ เอส ยู วี พร้อมให้คุณเปลี่ยนสู่อนาคต เริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดหนึ่งสี่เก้า ล้านบาท
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
ดีไซน์ชีวิตอีกระดับกับสไตล์ที่สะท้อนตัวตน ให้ชีวิตไปอีกขั้น กับ เอส ยู วี ใหม่ที่คุ้มค่ากว่า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
อีซูซุดีแม็กซ์พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
คุณผู้ชมคะสำหรับช่วงนี้สุกัสจะพาคุณผู้ชมค่ะมาที่บูธของปอร์เช่ค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ และไปต่อกันที่ฟอร์ดส่งท้ายกันด้วย MG จะมีรถรุ่นไหนน่าสนใจบ้างไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับคุณปาล์มนะครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของ Porsche ประเทศไทยนะครับ คุณปาล์มครับ Motor Expo ปีนี้เนี่ยทาง Porsche เนี่ยมีอ่าเป็นตัวไหนที่เป็นซีรีส์ไฮไลท์ของงานบ้างเหรอครับ
ค่ะสำหรับงานนี้นะคะเราได้ขนทัพยนตกรรมสปอร์ต Porsche นะคะรุ่นใหม่ถึง สาม รุ่นมาเปิดตัวในงานค่ะ
อา ครับ
นั่นก็มีด้านหลังนี้เลยค่ะ Porsche มาคันใหม่นะคะพร้อมประกาศราคาที่น่าดึงดูดใจคือ สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นก็คือเอ่อเป็นเจ้าของ
อ๋อ
Porsche ได้โดยที่ราคาไม่ถึง ห้า ล้านบาทค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สอง ลิตรนะคะแล้วก็แรงม้า
ครับ
สองร้อยหกสิบห้า แรงม้า แรงม้าเพิ่มขึ้นนะคะ
อืม
แรงเพิ่มขึ้น พละกำลังดีขึ้น แต่ว่าประหยัดน้ำมันมากขึ้น
อา อา
และราคาก็น่าดึงดูดใจมากขึ้นด้วยค่ะ ก็จะมีอีก สอง รุ่นที่เราเปิดตัวในงานนี้เป็นครั้งแรกของอาเซียนนะคะ คือ Cayenne Turbo จี ที ค่ะก็ด้านหลังนี้นะคะ
อืม
เป็นตัวท็อปของ
อา
Cayenne เลย คือเป็นรถที่เราได้รวบรวมสิ่งที่ดีที่สุดของ Porsche นะคะ มาอยู่ในคันนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเหลือระบบการขับขี่ต่างๆนะคะ
อืม
อยู่ในรถรุ่นนี้
คุณปาล์มครับสำหรับข้อเสนอสุดพิเศษเฉพาะในงาน Motor Expo ปีนี้เนี่ยมียังไงบ้างเหรอครับผม
สำหรับแคมเปญและข้อเสนอพิเศษภายในงานนี้นะคะ ในฐานะผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Porsche อย่างเป็นทางการ เราขอเสนอเอ่อสิทธิ์การซื้อการรับประกันจากโรงงาน Porsche ประเทศเยอรมนีนานถึง สิบห้า ปีค่ะ ก็คืออุ่นใจดูแลบริการหลังการขายยาวๆไปเลย สิบห้า ปีนะคะ พร้อมกันนี้ยังมีบัตรกำนัลค่ะเอ่อเคลือบแก้วส่วนลดมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท จากแบรนด์อูโก้นะคะ เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นค่ะ หรือจะแลกเป็นส่วนลดสำหรับฟิล์มกันรอยนะคะ Paint Protection Film ก็ได้ค่ะ
จากไฮไลท์ สอง คันที่ผ่านมา ก้องก็มีอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ นั่นก็คือ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที เอส ดูแล้วกร้าว แกร่ง และดุดัน ที่ช่วงล่างถ่ายทอดความเหนือชั้นต่อเนื่องมาจาก Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo มาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ หก สูบนอน สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้า สามารถเร่งออกตัวได้จาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ ภายในระยะเวลาเพียง สามจุดสาม วินาที Panamera โฟร์ E Hybrid เจเนเรชันล่าสุดของความนุ่มนวล และ Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Cayman T รถสปอร์ต สอง ที่นั่งกับเครื่องยนต์ที่เต็มไปด้วยพละกำลังและประสิทธิภาพแบบเหนือชั้น เด็ดๆทั้งนั้นเลยครับกับบูธ Porsche จาก เอ เอ เอส Auto Service ภายในปีนี้
ตอนนี้ค่ะสุกัสอยู่กับคุณวิชิตนะคะ ผู้บริหารจากทางฟอร์ดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสุกัสครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก่อนอื่นเลยค่ะ เข้ามาข้างในบูธเนี่ยสุกัสมองมีรถหลาย ๆ รุ่นมากเลย แต่อยากรู้ว่า Motor Expo ปีนี้ไฮไลท์ของ ฟอร์ดมีอะไรบ้างคะ
โอ้โหวันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามาที่งาน Motor Expo เนี่ยนะครับบูธฟอร์ดเราเนี่ยมีรถมาโชว์เนี่ยครบครันเลยนะครับนะ
อืม
เริ่มต้นตั้งแต่นะครับนะ Raptor X เลยครับนะต้องบอกว่า Raptor X เนี่ยนะครับ Ranger Raptor X เนี่ยเป็นรถที่ออกแบบมาโดยมีแรงบันดาลใจนะครับนะมาจาก Ford Performance เป็นรถ Performance Car คันนี้นะครับนะต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยได้รับการออกแบบทั้งช่วงล่างใหม่นะครับเนี่ยเครื่องยนต์ที่ทรงพละกำลังนะครับแล้วก็ทำให้รถคันนี้เนี่ยสามารถที่จะเรียกว่าโอเคเนี่ยลุยออฟโรดไปได้ในทุกๆถนนนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ยังใช้งาน on road ได้ดีครับตอบสนองความต้องการของลูกค้าแน่นอน
โอ้โฮ
เอเวอเรสต์ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับที่มาในงานเนี่ยแวะมาดูเป็นรถครอบครัวนะครับรถอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับ
ค่ะ
นะวันทำงานเนี่ยขับรถไปทำงานได้ปกติเสาร์อาทิตย์พาครอบครัวไปเที่ยวขับรถทางไกลต่างจังหวัดตอบสนองการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันแล้วก็ในวันหยุดครับไปได้ทุกรูปแบบนะครับคันหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ
ค่ะ
ก็คือ Ford Mustang นะครับ
ว้าว
ผมเชื่อว่ารถ Ford Mustang เนี่ยถ้าใครสนใจนะครับนะหรืออยากจะเป็นเจ้าของรถสปอร์ตสักคันหนึ่งผมมั่นใจว่ารถ Mustang เนี่ยจะต้องอยู่ใน shopping list แน่นอนนะครับ
ค่ะ
Mustang สำหรับปีนี้นะครับเรามีถึงสองรุ่นนะครับเรามีรุ่นเครื่องยนต์ วี แปด ห้า ลิตรนะครับต้องบอกว่าพละกำลังนี้เหลือเฟือกับอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือเครื่องยนต์ สองจุดสาม EcoBoost นะครับ
ว้าว
ในงานนี้เนี่ยถ้าลูกค้าจองรถรุ่นใดก็แล้วแต่นะครับในงานนี้เนี่ยนะครับจะได้คูปอง Lazada มูลค่า หนึ่งพัน บาท
โอ
หรือแม้กระทั่งแค่ทดลองขับนะครับก็รับคูปอง
้ ค่ะ
Lazada สองร้อย บาทครับ
โอ้โฮ นี่แค่เดินเข้ามาในบูธของ ฟอร์ด
ครับครับ
แล้วก็บอกว่าทดลองขับแค่นี้ได้ง่าย ๆ เลยเหรอคะ
คูปอง Lazada สองร้อย บาททันทีครับ
โอ้โฮ สุดยอดเลยค่ะแล้วนอกจากนี้เรายังมี
ครับ
เอ่อแคมเปญอื่น
รุ่นอื่นๆรุ่นอื่นๆเราจะมีรถรุ่นอื่นๆมีแคมเปญดีๆนะครับเนี่ยที่ผมอยากจะพูดถึงอีกสักรุ่นสองรุ่นนะครับนะก็
ๆหรืออะไรบ้างไหมคะ?
เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับนะเกียร์ธรรมดาราคาพิเศษครับตอนนี้เพียง
ค่ะ
เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ต้องบอกว่ามีแคมเปญดีๆแล้วก็หลายๆรุ่นนะครับนะมีทั้งดอกเบี้ยที่ต่ำนะครับนะอย่างเช่น Everest เนี่ยนะครับนะดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สำหรับรถที่คุ้มค่าคุ้มราคาในวันนี้นะครับก็คือ Ranger ปัจจุบันนะที่เราขายอยู่พร้อมกับ Everest แล้วก็ตัว Mustang นะครับสำหรับ Next Gen Ranger อดใจรอครับพบกับความตื่นเต้นในปีหน้าแน่นอนครับ
ตอนนี้นะคะสุกัสอยู่กับคุณพงศักดิ์ค่ะ ผู้บริหารจากทาง MG ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอถามเลยว่าคอนเซปต์บูธของ Motor Expo ปีนี้เนี่ย MG มาภายใต้คอนเซปต์ไหนคะ
ปีนี้นะครับสำหรับงาน Motor Expo เนี่ยเราใช้ชื่อคอนเซปต์ว่า อี วี Pioneer
อ๋อ
เพื่อจะตอกย้ำให้เห็นว่า MG เนี่ยเราเป็นผู้บุกเบิกตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย
ค่ะ
รถยนต์รุ่นแรกที่เรานำมาโชว์นี่ก็คือรถต้นแบบของ MG Emotion เป็นรถสปอร์ตเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นเราก็มีเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า สอง รุ่นด้วยกัน
ค่ะ
ก็คือ แซด เอส อี วี แล้วก็ MG อี
อืม
พี สองรุ่นนี้ก็เรียกว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ
เราได้เรียกว่า Market Share เนี่ย มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปี
ว้าว
หนึ่งเก้า
โอ้โห
สองศูนย์ แล้วก็ปีนี้ด้วย สองหนึ่ง
แล้วปีนี้นะคะ ไฮไลท์ของเขาคืออะไรคะ
ก็ต่อยอดจากความเป็น อี วี Pioneer นะครับ ก็คือตัวข้างหลังเรานี้นะครับเอ็ม
โอ
จี Cyberster นะครับ
้ อันนี้คือเป็นรถสปอร์ตเลยนะคะ
เป็นรถเรียกว่ารถต้นแบบ
ค่ะ
ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถสปอร์ตอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ถ้าคนรู้จัก MG เนี่ยจะรู้จัก เอ็ม จี บี Roadster เป็นรถสปอร์ตในตำนานของ
ค่ะ
MG เลยนะครับเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาออกแบบภายนอกภายในเนี่ยจะค่อนข้างล้ำสมัยมากๆครับผม
สวยมากเลยล่ะค่ะ <chuckles>
นะครับก็เป็นรถ เรียกว่าจริงๆเนี่ยเวลาเราพูดถึงรถต้นแบบ เรามักจะคิดว่ามันมันไกลเกินเอื้อมไม่ค่อยมีโอกาสสัมผัส แต่รถรุ่นนี้ จะเป็นรถต้นแบบที่เราจะเข้าสู่ ลายผลิต หรือไอสายการผลิตเนี่ยในไม่นานนี้นะครับ
ค่ะ
เรียกว่า เรา จะมีรถ production car เนี่ยในอีกประมาณ สอง ปีข้างหน้า
ค่ะ
เราก็จะมีเราก็เลยคิดว่าเราจะเปิดโอกาสให้ลูกค้าคนไทยเนี่ยได้มีโอกาสสัมผัส แล้วก็ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาสำหรับรถที่จะจำหน่ายในประเทศไทยด้วย
ค่ะโอ้โห
นะครับสำหรับรถรุ่นนี้
สวยมากเลยค่ะ
นะครับ
คุณผู้ชมค่ะ อยากให้คุณผู้ชมนะคะ มาที่งาน Motor Expo ค่ะ แล้วก็แวะมาที่บูธของ MG ค่ะยังไงเนี่ย
ครับ
ตอนนี้บอกว่าที่ MG เขามีแคมเปญหรือมีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆบ้างไหมคะ
ครับ สำหรับ ก่อนถึงแคมเปญนะครับผมอยากจะเรียนว่าตัว Cyberster เนี่ยเรามี จองสิทธิ์เมื่อกี้เราพูดถึงการจองสิทธิ์นะครับ
ค่ะ
เรามีสองสิทธิ์ด้วยกันก็คือ
ค่ะ
Silver ห้าพัน บาท Gold หนึ่งหมื่น บาท อ่า
อ๋อ
ก็คือว่ามูลค่าในการจองเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น สิบ เท่า ของมูลค่าที่เราจองนะครับใช้เป็นส่วนลดตอนที่รถคันนี้ ออกมาจำหน่ายแล้วในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ อันนี้คือสำหรับ Cyberster นะครับ
ค่ะ
สำหรับ รถยนต์เรียกว่าปัจจุบันของเราที่มีโปรโมชั่นเราใช้ชื่อว่า Restart ความสุข
อื
อ่านะครับก็จะมีรถอยู่
ม
สาม รุ่นด้วยกันนะครับเป็น แซด เอส นะครับ เอช เอส แล้วก็รถปิกอัพของเราก็ขับฟรี หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
โอ้โห ขับฟรี หนึ่งร้อยห้าสิบ วันด้วย คุณผู้ชมทางบ้าน เอาอย่างนี้อยากจะมาเห็นรถแบบว่าที่เป็นรถต้นแบบ หรือว่าจะเป็นรถแบบว่า อื้อหือ ดูสปอร์ตแบบนี้นะคะ รวมถึงถ้าเกิดว่าอยากจะมาทดลองขับ
ครับ
ก็เชิญมาได้นะคะที่บูธ MG ค่ะ ที่งาน Motor Expo นะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
คิดให้เหนือกว่าเพื่อทุกความเป็นคุณ Are you ready to be beyond? All new เอ็ม จี ห้า Beyond.
เมื่อชีวิตไม่เป็นอย่างที่หวัง พลังที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง อยู่ในมือเรา ชีวิตเลือกได้ในแบบเรา Ford Ranger ซื้อวันนี้รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Live the Ranger Life.
พร้อมไหมกับทุกสิ่งที่คุณตามหา เทคโนโลยีที่คุณฝันถึง ใหม่ ฮาฟาว เอส ซิกซ์ เปิดโลกใหม่ให้ เอส ยู วี พร้อมให้คุณเปลี่ยนสู่อนาคต เริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดหนึ่งสี่เก้า ล้านบาท
ดีไซน์ชีวิตอีกระดับกับสไตล์ที่สะท้อนตัวตน ให้ชีวิตไปอีกขั้น กับ เอส ยู วี ใหม่ที่คุ้มค่ากว่า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life.
อีซูซุดีแม็คซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
ค่ะตอนนี้สุกัสอยู่ที่บูธของ BMW มีหลายรุ่นเลยและที่สำคัญสุกัสถูกใจขวามือของสุกัสมากสวยพอตัวเลยค่ะเหมาะกับสุกัสมากๆเพราะว่าสุกัสเป็นผู้หญิงตัวเล็กแต่จะสวยแล้วก็เหมาะกับสุกัสจะสีไหนรุ่นไหนไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธของ BMW นะครับในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบแปด ในปีนี้นะครับ สำหรับในปีนี้นะครับเป็นปีที่เรากำลังย่างเข้าสู่ยุคแห่งยานยนต์ไฟฟ้าสมัยใหม่ หรือที่เราเรียกว่า The New Electric Era นั่นเองนะครับพร้อมๆกับสถิติยอดจดทะเบียนของ BMW ที่ยังคงเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มรถยนต์พรีเมียม โดยมีส่วนแบ่งการตลาดณสิ้นสุดเดือนกันยายนสูงถึง สี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันเป็นสัญญาณบ่งชี้ที่ดีมากๆเลยครับ ในปีนี้เราได้จัดแสดงรถยนต์หลากหลายรุ่นภายใต้นิยามของคำว่า The Power of Choice นั่นเอง โดยระบบขับเคลื่อนของ BMW ที่นำมาจัดแสดงในปีนี้นะครับ มีตั้งแต่ประเภทของรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายใน รถยนต์ระบบ Plug-in Hybrid และก็รถยนต์ระบบไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์ที่น่าสนใจและก็ฟังก์ชันการใช้งานที่ทันสมัยมาก ๆ ครับ ไฮไลท์ของเราในปีนี้นะครับ ได้แก่ BMW หกสามศูนย์ ไอ จี ที M Sport ใหม่ รุ่นนี้นะครับได้รับการออกแบบทางด้านหน้าและด้านหลังของตัวรถได้รับการออกแบบใหม่หมดนะครับ เพื่อให้มีความโดดเด่นและก็รูปลักษณ์ที่ปราดเปรียวยิ่งขึ้น BMW เอ็กซ์ ทรี xDrive ยี่สิบ ดี M Sport มาพร้อมกับการออกแบบที่เปลี่ยนแปลงทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จะเห็นว่ากระจังแบบไตคู่ที่ด้านหน้าและไฟหน้าได้รับการออกแบบใหม่ พร้อมกับกันชนทั้งหน้าและหลังครับ BMW เอ็กซ์ ทรี xDrive ยี่สิบ ดี M Sport ใหม่มาพร้อมกับล้ออลลอย M น้ำหนักเบาขนาด ยี่สิบ นิ้ว ในลายแบบ Double Spoke ระบบไฟหน้าแบบ Adaptive แอล อี ดี ปรับทิศทางตามการหมุนของพวงมาลัย ระบบแสดงผล BMW Head Up Display มาพร้อมกับช่วงล่าง M Sport และระบบช่วยนำรถเข้าที่จอดอัตโนมัติด้วยครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าของเราก็คือ BMW iX xDrive ห้าสิบ Sport รุ่นนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า BMW eDrive Generation ที่ ห้า ทำงานพร้อมกับเทคโนโลยีเซลล์แบตเตอรี่ล่าสุด ให้พละกำลังรวมสูงสุดถึง สามร้อยแปดสิบห้า กิโลวัตต์ หรือ ห้าร้อยยี่สิบสาม แรงม้าครับ มีระยะทางการขับเคลื่อนตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี สูงสุดถึง หกร้อยสามสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง สร้างแรงบิดรวมได้สูงสุดถึง เจ็ดร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร และสร้างอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง สี่จุดหก วินาทีเท่านั้นครับ BMW iX xDrive ห้าสิบ Sport ยังมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล และก็ระบบทำงานของ iDrive Generation ใหม่นะครับ โดยหน้าจอของ BMW Curve Display เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มจอแสดงผลดิจิทัลประกอบด้วยจอ Information Display ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ แล้วก็จอ Control Display เนี่ยขนาด สิบสี่จุดเก้า นิ้วนะครับ ด้วยข้อเสนอพิเศษที่มากมาย พร้อมกับไฮไลท์ในรถยนต์ BMW และมอเตอร์ไซค์ BMW Motorrad นะครับ หลากหลายรุ่นผมอยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านได้ที่บูธของ BMW ที่งาน Motor Expo ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคมนี้ครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะหมดเวลาเร็วมากๆเลยนะคะ แต่ว่าครั้งหน้าวันที่ สิบ เรายังเจอกันค่ะ กับรายการโลกยานยนต์ทุกวันหยุดนะคะแต่เลิกทางช่อง ห้า อย่าลืมนะคะช่อง ห้า กดเลข ห้า ค่ะ วันนี้สุกัสเนี่ยมีภาพบรรยากาศพร้อมกับการอัปเดตมาให้คุณผู้ชมแบบเต็มอิ่ม แต่ว่าวันที่ สิบ ยังมีการอัปเดตอัดแน่นแน่นอนค่ะ ยังไงอย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ